โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ได้อนุมัติให้โรงเรียนกระนวนวิทยาคม อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดตั้งสาขาโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อสนองนโยบายโครงการขยายโอกาสทางการศึกษาของกรมสามัญศึกษา โรงเรียนกระนวนวิทยาคม ได้ดำเนินการร่วมกับสภาตำบลหนองโน ก่อตั้งสาขาโรงเรียนและสภาตำบลหนองโน เห็นชอบและยินยอมให้โรงเรียนใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์บ้านหนองโน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาตำบลหนองโนและชาวบ้านหนองโน ได้ก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวกึ่งถาวร จำนวน สี่ ห้องเรียน หนึ่ง ห้องพักครูและห้องน้ำ ห้องส้วมนักเรียนหนึ่งหลัง โดยไม่ได้ใช้งบประมาณจากทางราชการ และใช้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนกระนวนวิทยาคม สาขาหนองโน และในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนได้ถ่ายโอนไปสังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองโน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ถนนหนองโนบ้านฝาง ระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอกระนวน หก กิโลเมตร เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ครอบคลุมตำบลหนองโนและตำบลห้วยโจดทั้งหมด และบางหมู่บ้านของตำบลบ้านฝาง ซึ่งโรงเรียนจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอกระนวน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง จึงเป็นพื้นที่แห่งการเชื่อมโยงภูมิปัญญาเพื่อจัดการศึกษาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยปณิธานแห่งการเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาร่วมพัฒนาการศึกษาให้ผู้เรียน ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย ใช้ภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นเพื่อการดำรงชีวิตอย่างสงบสุข มีความเชื่อมั่นเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยมีตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือพระธาตุขามแก่น ล้อมรอบด้วยวงกลมสองวง ระหว่างวงกลมมีคำว่าโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์อยู่ด้านบน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอยู่ด้านล่าง อักษรย่อของโรงเรียนนปส ยึดมั่นในคติพจน์ที่ว่าฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีเหลือง อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ทักทายเป็น ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นขี้เหล็ก เอกลักษณ์ของโรงเรียน สวนสวยโรงเรียนงาม ภายใต้การบริหารงานของนางสุภลักษณ์ดียิ่ง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และนายบำรุงป้องนาทราย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และฝ่ายบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ร่วมขับเคลื่อนการบริหารงานดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายวิชาการ ว่าที่ร้อยตรีนครินทร์ศรีสวด สอง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายจันทการกำแซง สาม ฝ่ายบริการ นางสิรินภาดงรังสี สี่ ฝ่ายปกครอง นายธรรมวิทย์สุพรหมพิทักษ์ มีนายสุรชัยบุษราคำ นายกเทศมนตรีตำบลหนองโน เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการพัฒนาการศึกษาตามวิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์บริหารจัดการศึกษาได้มาตรฐานชาติ แหล่งเรียนรู้ด้านกีฬา ประสานการมีส่วนร่วมบนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เปิดสอนสองหลักสูตรประกอบด้วย หลักสูตรปกติเดินทางไปกลับ และหลักสูตรความเป็นเลิศทางด้านกีฬา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด สิบห้า ห้องเรียน โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ครู บุคลากร รวมถึงนักเรียน ร่วมพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้ความสำคัญกับท้องถิ่น โดยสอดแทรกในหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรม โครงการต่างๆของโรงเรียน เพื่อให้การปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษาเกิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดทำและใช้
และใช้แผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวปฏิบัติสู่ผลสัมฤทธิ์ขั้นสูง High Impact Practice
รวมทั้งได้มีการจัดทำและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กิจกรรมเชิงรุก Active Learning มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและผู้เรียน ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี รวมทั้งส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Ethics in Professional Learning Community อี พี แอล ซี ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน สู่การพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพครู ให้ครูแสดงออกทางวาจา และพฤติกรรมที่เป็นผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่เหมาะสม ปลูกจิตสำนึกรักความเป็นไทย และมีส่วนร่วมในสังคมแก่บุคลากร รวมถึงผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการแบ่งปัน สามัคคี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน รวมถึงการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม ประเทศชาติ จัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา ผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนทุกคน ได้ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเสมอมา พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านอย่างเต็มภาคภูมิ จากผลการจัดกิจกรรมของโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาครู นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา นางสุภลักษณ์ดียิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ ได้รับรางวัลผู้บริหารที่มีผลงานในการพัฒนาการศึกษา จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย นายบำรุงป้องนาทราย รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ ได้รับรางวัลผู้บริหารที่มีผลงานในการพัฒนาการศึกษา จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ และประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ชนะเลิศระดับทอง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินเรื่องการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม พี พี ดี อาร์ Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการคัดสรรหนึ่งผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาคจากคุรุสภา ได้รับการคัดเลือก หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาคของคุรุสภา ชื่อผลงานรูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยหนองโนโมเดล ร่วมกับการใช้วงจร พี ดี ซี เอ โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอล ของโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นปลูกผักรักโลก ผลที่เกิดกับครูนางสิรินภาดงรังสีได้รับรางวัลครูเดิมที่แสนดีในดวงใจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม สมาคมวิทยาลัยและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชนูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาวสุนิสาคำสุขดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมสื่อนวัตกรรมครูภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นไม่กำหนดช่วงชั้น การแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวสุนิสาขาวสุข และนางสาวละอองดาวจันทวงศ์ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ว่าที่ร้อยตรีนครินทร์ศรีสวด นายดานุพลชัยสุข นางสาวโยสิตาเจริญคุณ นางสาวละอองดาวจันทวงศ์ ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน เอ็น พี เอส Robotic B แข่งขันในรายการ Green Mesh Basic รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลเข้าร่วม ทรี ดี Place รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และการแข่งขันทีม เอ็น พี เอส Robotic A แข่งขันในรายการ Green Mesh Basic รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเข้าร่วม Honorable Award โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรความเป็นเลิศด้านกีฬาให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม ปฏิบัติตนให้ดำเนินได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ วัฒนธรรม สังคม และสิ่งแวดล้อม ทำให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้อย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วจึงประสบผลสำเร็จในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับทุกกิจกรรมได้เป็นอย่างดี จึงเกิดผลลัพธ์และความสำเร็จในด้านการจัดการศึกษาดังนี้ นายธนดลกิจทรานนท์ได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ นายณัฐกรโคตรหานาม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา นายแสนดียงยืน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา นายปติญญาสายจันดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์สาขาพลศึกษา นายเอกรินทร์วงนาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา นายพุทธิชัยสายหม่อน วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจกีฬา นายพิพัฒน์พงษ์ชูลิขิต วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจกีฬา นายธนากรบุญประโคม โรงเรียนชุมพลทหารเรือ นักเรียนจ่าทหารเรือ นายสอนศักดิ์พันชิน โรงเรียนชุมพลทหารเรือ นักเรียนจ่าทหารเรือ นายสอนสิริแนวเงินดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาไทย นางสาวช่อชบาพิรภาค วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล นางสาวณัฐนิชาชุนบุญมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม นางสาววิภารัตน์รัตนพล วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล นางสาวศศิธรโฆษณา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล นางสาวปาริสาคามูลศรี วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล นางสาววิชยาพรติวสร้อย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาอังกฤษ นางสาวสิริลักษณ์ศรีชมชื่น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษ นางสาวอาภาสิริชัยคำภา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจกีฬา และได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยต่างๆของรัฐและเอกชน โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ทุกฝ่าย เป็นบุคคลที่ดี เป็นสังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ อย่างแน่นอน ด้วยความขอบคุณ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์